สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ มาอยู่ที่สวนหลังบ้านพี่สาวอีกครั้งนะครับ วันนี้จะ มา นำเสนอการทำ ปืนก้านกล้วยเป็นของเล่นเด็กในสมัยก่อนนะครับ ให้ชมกันนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องมาต้นกล้วยที่ หลังสวน พี่สาวก่อนนะครับ ไปชมกันเลยครับ และนี่คืออุปกรณ์นะครับ มีดทำครัวนั่นเอง ก่อนอื่นแล้วก็ต้องไปที่ต้นกล้วย ก็ เลือกกิ่งหนึ่งนะครับ เลือกก้านกล้วยมาใบหนึ่ง ผมเลือกอันนี้แล้วกันนะครับ ก็เฉือนมันออกมา แล้วเราก็ต้อง ต้องระวังยางมันด้วยนะครับ ถ้าเลอะตัวแล้วเดี๋ยวจะ เหนียวได้ คนที่แพ้ก็อาจจะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะต้องมาลิดใบออกนะครับ ใบด้านข้างตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ลิดทั้งสองข้างเลยนะครับ ก็ ตัดออกสักนิดนึง ไม่ให้ยาวเกิน แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาบั้ง มันนะครับ ที่บั้งก็จะทำแบบนี้นะครับ กรีดลงไปที่ด้านหลัง แล้วก็ งัดขึ้น แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เลื่อนมาอีก บล็อกหนึ่ง ทำเหมือนเดิมนะครับไปเรื่อยๆจน สุด ก้านนะครับ เราก็จะได้เป็น เดี๋ยวเวลาเราเล่น ก็จะเป็นเสียงปืนเหมือนกับ ปืน เอ็ม สิบหก ครับรัวๆ นี่เป็นการทำ ของเล่นของเด็กสมัยก่อนนะครับที่ ยังไม่ค่อยมี ของเล่นเป็นสมัยใหม่เหมือนเดี๋ยวนี้นะครับ คนอายุ อายุรุ่นที่สามสิบขึ้นไปน่าจะยัง พอได้ เห็นอยู่บ้างนะครับ สำหรับเด็กๆรุ่นใหม่ก็ รับชมเอาไว้เป็น นี่นะครับเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้ นี่เดี๋ยวเวลาเล่นเราก็จะ มา ลูดไปนะครับ แบบนี้ครับ ก็จะ ล้มลงไปเหมือนเดิมก็สามารถ เล่นใหม่ได้หลายครั้งนะครับก็ แค่ งัด สิ่งที่ งัดไอ้ตรงที่เราบั้งไว้ขึ้นมาใหม่ ครับ ซึ่งก้านกล้วยก็สามารถเอาไปทำเป็นการละเล่นได้อีกหลายอย่างนะครับอย่างเช่นทำเป็น ม้าก้านกล้วยเอาไว้ขี่เล่นกันนะครับของเด็กสมัยก่อน ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงไหม <laughs> ก็ เอาละครับคลิปนี้ก็ เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับของเล่นชิ้นหนึ่งของ เด็กสมัยก่อน อ่านี่ก็มี คุณกล้วยหอม ตามมาเล่นด้วยตลอดเวลา ทุกครั้งนะครับ ฝากกดติดตาม ช่องเก้าสตอรี่ด้วยนะครับ กดตรงรูปผมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ